เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาระเบิดความมันสะใจกันต่อนะครับตอนนี้ the Champion muaythai ตัดเชือกของเราได้คู่ชิง champion แล้วนะครับเพชรพิบูลสขศิริพงศ์จะเจอกับแสนศักดิ์เพชรบัญชาเป็นมวยคู่เอกของรายการและคู่ที่ 5 ในการชิงแชมป์นะครับช่วงนี้ก็เป็นยอดมวยมันประจำสัปดาห์และเป็นมวยคู่ที่ 3 ของรายการนะครับนักชกมุมน้ำเงินนะผู้ชมครับคู่นี้ต้องบอกก่อนนะครับเป็น fight ล้างตาครับ rematch กันอีกครั้งเพราะว่าเคยแพ้เคยชนะกันมาก่อนนะครับมุมน้ำเงินนั้นแพ้มาก่อนนะครับจากเกาะพะงันสุราษฎร์ธานีฉายาพยัคฆ์เมืองกาญจน์จากค่ายกกลั่นบุตรเป็นรองแชมป์ในรุ่น57กิโลกรัมมาครั้งที่แล้วคาใจนะผู้ชมครับวันนี้ขอล้างตากันอีกครั้งนะครับเจอเขาเลยดีกว่าครับนักชกมุมน้ำเงินจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีฉายาพยัคฆ์เมืองกาญจน์เพชรพระกาฬกกลั่นบุตร ปรบมือดังๆด้วยครับให้กับเพชรพระกาฬกกลั่นบุตร ครั้งที่แล้วเนี่ยมันคาใจนะครับได้แค่รองแชมป์วันนี้มาดวลกันในยอดมวยมันประจำสัปดาห์ด้วยสถิติการชก 63 fight ชนะ 42 ไม่เสมอนะครับและชนะ 21 fight ครับ แน่นอนครับผู้ชมครับมุมน้ำเงินแพ้มามุมแดงต้องชนะและเป็น champion ของเราด้วยนะครับมาจากอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนั่นเองฉายาจอมชนแดนใต้จากค่ายจิตเมืองนนท์นะครับครั้งที่แล้วเนี่ยเขาชนะคะแนนและเป็นแชมป์เขาบอกผมว่าวันนี้ก็ชนะอีกครับไปเจอเขาเลยครับนักชกมุมแดงจากจังหวัดพัทลุงฉายาจอมชนแดนใต้รถถังจิตเมืองนนท์ กองเชียร์มาแล้วกองเชียร์มาแล้ว หนุ่มน้อยจากจังหวัดพัทลุง นี่ครับสง่างามมากครับมาพร้อมเข็มขัด the Champion muaythai ตัดเชือกครับ แชมป์นี่ไม่ต้องบอกอะไรมากครับการันตีทุกอย่างอยู่แล้วครับนี่คือยอดมวยมันประจำสัปดาห์ครับส่งหน้าที่ให้กับผู้บรรยายเลยครับ
เดินทางมาถึงคู่ที่ 3 ของรายการนะครับเป็นมวยมันประจำสัปดาห์นะครับก่อนที่จะไปชิงคู่ชิงชนะเลิศระหว่างเพชรวิบูลย์สขศิริพงศ์กับแสนศักดิ์เพชรบัญชานะครับที่ก็เป็นรอชิงเรียบร้อยแล้วนะครับ มวยมันประจำสัปดาห์วันนี้นะครับรถถังจิตเมืองนนท์จอมชนแดนใต้ครับจากพัทลุง 58 กิโลกรัมต่อพิกัดได้เพชรประการกกลั่นบุตรพยัคฆ์เมืองกาญจน์จากสุราษฎร์ธานีครับ 58.5 กิโลกรัมครับ
ครับไปดูประวัติของนักชกฝั่งมุมน้ำเงินครับเพชรประการกอกันบุตรครับ มีชื่อจริงว่านายเติมศักดิ์ ส่องสมครับเป็นชาวอำเภอเกาะพะงันครับจังหวัดสุราษฎร์อายุ 26 ปี สถิติการชก 63 ครั้ง ชนะ 2ไม่เสมอใครเลย แล้วก็แพ้มา 21 ครั้งครับ มีคุณสามารถสิริทรัพย์ครับเป็นเทรนเนอร์ แล้วก็สามารถสิริทัพเป็นผู้จัดการ แล้วก็พลตำรวจตรีกมลสันติกลั่นบุตรครับเป็นหัวหน้าค่ายครับ ดีกรีรองแชมป์ muaythai ตัดเชือกรุ่น 57 กิโลกรัมครับ ขณะที่เจ้ารถถังจิตเมืองนนท์นี่ เจอกันก่อนหน้านี้ชนะมาได้ครับ แล้วก็เป็นการคว้าแชมป์ muaythai ตัดเชือกด้วยครับ มีชื่อจริงว่านายธินกรศรีสวัสดิ์ครับ เป็นชาวอำเภอป่าพยอมจังหวัดพยุง จังหวัดพัทลุงครับ อายุ 18 ปีครับ สถิติการชก 80 ครั้งชนะ 64 เสมอ 1 แพ้ 15 ครับ มีคุณสลักจิตปักษาเป็นเทรนเนอร์ แล้วก็คุณ สลักจิตปักษาเป็นหัวหน้าค่าย แล้วก็ หัวหน้าคณะครับ
นี่กรรมการนาคินคำศรีนะครับเป็นกรรมการ ผู้ชี้ขาดบนเวที ส่วนให้คะแนน3ท่านมียอดยิ่งเกษรมาลาสันธยาไพรนันท์แล้วก็เจดีรูปรังปลาสร้อยครับ
เจอกันก่อนหน้านี้ครับ อย่างที่บอกว่าเป็นการชิงแชมป์มา แล้วก็เป็น กางเกงสีแดงครับที่เอาชนะมาได้ครับเนี่ย
วันนั้นต่อยใน รายการ The Champion muaythai ตัดเชือกนะครับวันนี้ต่อยกันนอกรายการ3ยกเพียวๆครับ มาดูก็ว่าเพชรประการก.กลั่นบุตรจะล้างตาสำเร็จหรือเปล่าครับแล้ววันนี้ ได้เปรียบ ครึ่งกิโลด้วยนะครับ
ดูว่าได้เปรียบนี่จะมีผลหรือเปล่าครับสำหรับเจ้าเพชรพการก.กันบุตรครับ
รถถังนั้นประเภทบูสู้ทรหดอยู่แล้วนะครับ ยกที่1เริ่มขึ้นครับแม่เคยเจอกันมาแล้วแต่วันนั้นนี่อาจจะเหนื่อยหน่อยครับก่อนที่จะเข้าชิง วันนี้มา3ยกเพียว
ไม่ต้องมองตากันนานแล้วครับคู่นี้รู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีครับ
เพชรประการวันนี้ได้เปรียบรูปร่างสูงยาวใหญ่ครับในขณะที่รถถังนั้นแม่ประเภทเล็กพริกขี้หนูครับ โอ้โหฮุกซ้ายบริเวณลำตัวครับเพชรประการแล้วมีศอกขวาสลับแม่รถถังหรือว่า ดูครับรถถังล็อกและตี
รถถังนี่สไตล์สมชื่อครับชื่อครับบูดุดันครับ ลุยอยู่แล้วครับเจ้ารถถัง
โอ้โห ครับซ้ายหน้าของรถถังพยายามจะฮุกแต่เจอหมัดของเพชรประการสวน เอาคนละดอกคนละทีต่างคนต่างโดน รถถังพยายามจะเปลี่ยนเลยครับ เพชรประการมีหมัดขวาศอกขวาโอ้มาแล้วครับเป็นชุดเลยครับ
มาดูครับเพชรพการ
ครั้งที่แล้วนั้นแพ้ไปคับคาใจครับ
ขยับเดินหาบ้างครับเจ้ารถถัง
ครั้งที่แล้วนั้นต่างฝ่ายต่างเหนื่อยครับ โอ้โห หมัดขวาบริเวณลำตัวเจอฮุก
ตัดกำลังนะครับเพชรพกาญหมัดขวา
อ้าว นี่ครับมีศอกเสริมแล้วครับรถถัง เพชรการพยายามจะเดินหน้าเข้าหาแล้วต่อยบริเวณลำตัวครับเล่นงานบริเวณลำตัวก่อน
ถังมีแข้งซ้ายโต้ หมัดซ้าย
แล้วครับฮุกซ้ายต่อฮุกซ้ายครับฮุกซ้ายบริเวณลำตัวแล้วมีแข้งขวา ต่อยอย่างนี้นี่มีลุ้นโบนัสอีกแล้วครับดูครับโอ้ยหมัดกระศอก จังหวะสวน รถถังมีศอก
ของหนักมาแต่ต้นยกครับต้องลุ้นกันว่าคู่นี้จะมีนับหนึ่งนับหรือเปล่า
ดูครับโอ้ย เอาละครับสนุกแน่นอนครับโอ้ บรรยากาศ แห่งความมันของ the Champion muaythai ตัดเชือกนะครับ ทุกวันเสาร์ครับเรามีนัดกันที่นี่ครับที่ Max Stadium pattaya ประเทศไทยครับ ช่อง 8 ถ่ายทอดสดความมันไป ยังแฟนๆรายการทั่วประเทศนะครับแล้วก็ 40 ประเทศทั่วโลกครับ ตั้งแต่เวลา 19:50 น.จนถึงเวลา 21:20 น.ครับ โอ้โห ดับเครื่องชนเลยครับ ทางฝั่งของเพชรการแต่นี่ครับ ตั้งหลักได้ของรถถังนี่ก็สวนด้วยหนักๆนะครับยกที่ 2 เริ่มขึ้นครับ
ต่อในยกที่2ครับ ขยับเข้าหา
การพยายามจะเจาะล่างก่อนครับแต่เจอศอกซ้ายของรถถังเข้าไป เป็นงานบริเวณลำตัวสวนด้วยหมัดขวาเหมือนกันครับรถถัง หลักวันแรกเลยครับดูครับคนละดอกคนละที
เจาะยางครับ
โอ้โหรถถังศอกซ้ายอันตรายครับดูครับสวนด้วยเข่าขวา การเบียดเข้ามา โอ้โหมาแล้วครับแข้งซ้ายของ รถถังและมีศอกซ้ายสลับ
ซ้ายได้ดีครับเจ้ารถถัง
การ เบียดเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา ดูครับจังหวะหลวมที่เจอทีบเลยครับ รถถังนี่แกรออยู่แล้วครับแล้วก็เปลี่ยนตัวช่วย
เดินเข้าหาครับดูจังหวะนี้ครับหนักเหลือเกินครับเจ้าเพชรประการ
ซ้ายบริเวณลำตัวแม่เลือกเลยครับดูครับรถถัง อาศัยลูกเก๋ากระดูกประสบการณ์วางซ้ายสวย และหมุนออกข้างออกเหลี่ยมนิดเดียวครับ
มาดีจริงครับ
ดูครับ ซ้ายบริเวณลำตัววงใน ด้วยขวาอีกแล้วครับโอ้แล้วหุกซ้ายอีกแล้ว ศอกขวาสลับครับรถถังมาเป็นชุดเลยครับเพชรประการโดนเข้าไปถึงออกอาการไม่ดีให้เห็นเลยครับรถถังไม่เกมนะครับ
เดินต่อรถถังมาดุ
นี่ครับมาตามสูตรเลยครับฮุกซ้ายแล้วก็ศอกขวาดูครับฮุกซ้ายและศอกขวา แล้วมีศอกกลับให้เห็นเลยครับ โอ้ โห โชว์เหนือจริงๆครับรถถัง ศอกขวาสวย ขยับเข้ามาต่อยลำตัวแล้วก็ฮุกซ้าย ดูครับ The Champion muaythai ตัดเชือกครั้งที่ 28 นะครับประจำวันเสาร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ โฉมหน้าของรถถังจิตรเมืองนนท์มวยมันประจำสัปดาห์นะครับ กับเพชรประการกอกลั่นบุตรครับคู่ชกครั้งที่แล้วนั้นชิงชนะเลิศ ยังข้องคาใจวันนี้ให้น้ำหนักอีกครึ่งกิโลครับรถถัง สองยกที่ผ่านมาดูครับออกอาวุธกันจะๆเนื้อๆเลยครับพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาแต่รถถังนั้นดีครับศอกขวา อันตรายจริงๆครับ ว่ากันต่อครับยกที่3ครับ
สองยกที่ผ่านมาครึ่งกิโลของเพชรประการนี่ยังไม่เห็นผลเลยครับเจ้ารถถังนี้ไม่ออกอาการยุบชัดให้เห็นเลยครับ
เป็นฝ่ายขยับเข้าหาอีกแล้วครับนี่ครับท้าดวลชวนแรกนะครับรถถัง โอ้เพชรประการพยายามจะสวนด้วยหมัด ดูครับมีเข่าสวนเข้ามาครับรถถังโอ้โดนไม่ได้ครับโดนแล้วเอาคืนทันทีครับ
งัดหมัดมาช่วยครับเพชรประการ ต่อยหมัดครับ
โอ้แต่แล้วดูครับรถถังแกไม่สนเลยครับเบียดเข้าไปตี แล้วใช้เหลี่ยมช่วยมีทีมนำโอ้ครบเครื่องจริงๆครับ
มาแบบมั่นใจครับรถถัง
เล็ก
ออกโอ้มีศอกกลับด้วย
โอ้เล็กนี่เล็กพริกขี้หนูเลยครับดูครับโอ้ยเพชรประการโดนเข้าไปหัวทิ่มหัวต่ำเลยครับ ถังพยายามจะต่อยหมัด แล้วขยับเข้ามาเสียบด้วยเข่าสวนด้วยศอกครับโอ้ดูครับเพชรประการโดนนะแม่
เลือกแล้วฮะรถถังโอ้แข้งขวา วันนี้เอาให้หายคาใจฮะ
เพชรประการ พยายามจะสวนเหมือนกันครับดูครับแม่แต่รถถังนั้นแข็งแรงแข็งแกร่งเหลือเกินครับประเภทเล็กและเล็กพริกขี้หนูครับดูครับมีศอกกลับให้เห็น โชว์ได้โชว์เลยครับโอ้ฤาษีบทยามาเป็นชุดเลยครับดูครับ
มั่นใจแล้วครับรถถังออกลูกโชว์แล้ว
ศอกซ้ายงัดขึ้นมาโอ้ย มีศอกสวนเหมือนกันครับเพชรประการ
เดินต่อครับเพชรประการ โอ้ แต่ยิ่งเดินก็ยิ่งโดนครับเพชรประการ
ออกอาการดูครับโดนแล้วออกอาการให้เห็นเลยครับ รถถังนั้นประเภทเล็กแต่เล็กพริกขี้หนูจริงๆครับ พยายามจะสู้เหมือนกันแต่เพชรพระกาฬนะ แล้วโอ้ดูประธานลูกพักเข้าไปอีกแล้วพยายาม นี่ครับมีศอกเสริมโอ้
เต็มนะครับศิลปะแม่ไม้ muaythai รถถังตอนนี้มาโชว์ที่โอ้
โอ้โห ม้าดีดกะโหลกครับโอ้
พูดยังไม่ขาดคำครับโชว์อีกแล้วครับเจ้ารถถัง
โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆครับ โอ้โหดูครับเรียกเสียงเชียร์ได้ดีเลยครับ
กองเชียร์เยอะเหลือเกินนะครับ champion ของเราปรบมือหน่อยครับเร็ว
ดูครับ ขยับเข้ามาแล้วมีพยายามจะหมุนศอกกลับครับ โอ้โห แล้วทีครบเครื่องจริงๆครับนี่ครับมีศอกกลับด้วย แล้วนี่ครับฤาษีบทยา แล้วดูครับบาทาลูกพัก
เอาละครับท่านผู้ชมครับปรบมือดังๆให้กับนักชกทั้งคู่ด้วยครับ และไปลุ้นโบนัสกันก่อนครับว่าคู่นี้โบนัสจะแตกหรือเปล่าครับลุ้นกันเลยครับ มุมแดงได้โบนัสนะครับรถถังจิตเมืองนนท์ 5,000 บาท และผลคะแนนสำหรับยอดมวยมันประจำสัปดาห์มวยคู่ที่3ของรายการนะครับผู้ชนะได้แก่นักชกจากมุม แดง champion ของเราครับรถถังจิตเมืองนนท์จากพัทลุงนะครับเอาละพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมายอดมวยมันประจำสัปดาห์กันต่อ